ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า สาม หนุ่ม สาม มุมคูณ สอง เริ่มต้นฉายอีกครั้งหนึ่งในเมืองไทยเนี่ยหลายคนตื่นเต้นแล้วพอเราดูมาตลอดเนี่ยมันผูกพันนะพี่เดีย
ใช่ ยังจำได้ว่าตอนที่ออกอากาศใหม่ๆอ่ะไปนั่งคุยกับพี่ๆทั้งสามคน
เออ ใช
แล้วก็คุยกับลูกๆของเขาทุกคนยังตื่นเต้นกับการกลับมาแล้วทุกคนคือคิดถึงมาก
่ เออ
คุณผู้ชม แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะ อย่างเมื่อวานนี้เราเพิ่งบอกเนาะว่าซิทคอมเสือชะนีเก้งก็กำลังจะอำลาจอไปเช่นเดียวกัน
ครับ โอ้ใช่ใช่ใช่
นี่ก็เป็นซิทคอมอีกหนึ่งเรื่องนะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าเหล่านักแสดงเองเขาใจหายสำหรับซิทคอมสามหนุ่มสามมุมคูณสองคือเขาผูกพันแล้วก็สร้างความอบอุ่นให้กับคนดูกันมาแบบนี้ค่ะเดียเชื่อว่าครอบครัวเขาก็ชอบนั่งดูกับสิ่งที่เป็นครอบครัวอยู่ในทีวี
อืม
เพื่อที่จะแบบเอ้ยมาคิดถึงบ้านเรา
อ่าใช่
คิดถึงเพื่อนข้างบ้าน อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อตัวละครนั้นแทนฉันคนนี้แทนพ่อแทนแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วนักแสดงเองคุณผู้ชมรวมถึงทีมงานด้วยเนี่ยหลายคนก็คือเซตดั้งเดิมนะในอดีตมาเล่นด้วยกันโผล่มาเป็นแขกรับเชิญบ้างอะไรแบบนี้แต่ไหนๆวันจะต้องลาจอวันพรุ่งนี้แล้วคุณผู้ชมครับทีมวันบันเทิงของเราบุกไปถึงกองพาคุณผู้ชมมาดูการทำงานวันสุดท้าย
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนสุดท้ายของสามหนุ่มสามมุมคูณสองดูซิว่าความรู้สึกของนักแสดงและบรรยากาศจะเป็นยังไงตามมาครับ
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราเช่นเดียวกันกับซิทคอมสามหนุ่มสามมุมคูณสองที่กำลังจะลาจอตอนสุดท้ายวันเสาร์นี้แล้ว เชื่อแล้วค่ะว่าคุณผู้ชมได้ยินแบบนี้แล้วคงจะใจหาย ไม่เว้นแม้แต่นักแสดงในเรื่องอย่างสามหนุ่มรุ่นพ่อที่มีทั้งกบทรงสิทธิ์แท่งศักดิ์สิทธิ์และมอสปฏิภาณหรือเอกทศพีนั่นเอง
สิ่งที่อยากพูดถึงเลยนะครับ อันดับแรกก็คือพี่บอยถกลเกียรติ สิ่งที่พวกเราทำมาถึงวันนี้นะครับ น่าจะทำให้พี่บอยมีความสุขนะครับ แล้วก็สิ่งที่พี่บอยมีความสุขนั่นคือเห็นทุกคนแฟนคลับทุกคนมีความสุขด้วย
วันสุดท้ายแล้วแน่นอนทุกคนก็ต้องรู้สึกรู้สึกใจหายนะครับเพราะว่าเราอยู่กันมา ปีกว่าๆทุกคนก็ยังไม่อยากให้จบแหละแต่แต่มันมันถึงเวลาอันนี้เราก็ต้องเข้าใจ แล้วก็ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป
ขอบคุณนะฮะแฟนละครสามหนุ่มสามมุมนะครับตั้งแต่ซีซั่นแรกจนถึงซีซั่นนี้นะฮะสามหนุ่มสามมุมคูณสองนะครับวันนี้เราก็เดินทางมาถึงนะฮะเอ่อเส้นทางสุดท้ายแล้วขอบคุณจริงๆใจหายครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นการจบอย่างสมบูรณ์แล้ว
ด้านสามหนุ่มรุ่นลูกอย่างบีเสถียรพงศ์ปีโป้ณัชพันธ์และซีปรัฐกรหรือหนึ่งเฟิร์สอูโน่ก็ใจหายเช่นเดียวกันเพราะนี่คือซิทคอมเรื่องแรกของพวกเขาทั้งสามคนและตลอดระยะเวลาเกือบสองปีที่ผ่านมานั้นนักแสดงทุกคนรักและผูกพันสนิทสนมกันเหมือนครอบครัวจริงๆ
เศร้านะ เศร้า เศร้าเนี่ยเออ
อ่ะให้ก่อน
มันคือความผูกพัน สิ่งนี้มันเกิดในใจ มันคือความผูกพันซาบซึ้งยิ่งกว่าคำใด
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่บอย ขอบคุณพี่อ้อย ขอบคุณพี่จ้าน ขอบคุณพี่เอ็กซ์ขอบคุณทุก ๆ คนที่แบบ ช่วยแล้วก็แบบช่วยผม เพราะว่าผมเล่นผมยังบังกล้องเลย แล้วก็ ผมแบบยังเล่นไม่ไม่รู้ว่าเล่นยังไง แต่ว่าแบบก็ขอบคุณทุกคนที่ให้แบบทุกอย่าง
ขอขอบคุณทาง ช่องวันก่อนละกันครับ ที่เลือกพวกเรา
ให้โอกาสนะ
อืมให้โอกาสเข้ามาได้เล่น แล้วก็ขอบคุณเอ่อแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามเราคอย support พวกเรานะครับผม
อย่างอย่างพวกเราเนี่ยเล่นกันมาหลายเรื่องอะ ถ้าเป็นเรื่องแรกมันใจหายอย่างนี้เหมือนกัน อันนี้มันเป็นความรู้สึกครั้งแรกของของพวกเขา
เราเจอกันแบบ เจอกันบ่อยมากๆ เอาจริงเจอมากกว่าพ่อแม่ด้วยซ้ำ
อันนี้สองอาทิตย์ไม่เข้าบ้านเลย อันนี้สองอาทิตย์ไม่เข้าบ้านเลยเหรอ
ไม่ใช่
ด้านนักแสดงอาวุโสอย่างมีพิสมัยที่รับบทป้าดา และเล่นซิทคอมเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยคำว่าเสียดายซิทคอมดีๆเรื่องนี้ เพราะคงคิดถึงตัวละครตัวนี้ไปอีกนาน
ถามว่าเสียดายไหมเสียดายค่ะ คิดถึงละครมันทำกันมาเป็นปีเนี่ยค่ะความที่เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เนี่ยนะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอก <laughs> เดี๋ยวก็มาเจอกันอีก
ด้านน้องเพิร์ทวิรินสลา ชมพู่ทันสิตา และลูกเกดเมทินีก็เอ่ยปากนะคะ ว่าแม้จะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็รักและผูกพันกับซิทคอมเรื่องนี้ไม่น้อยไปกว่าแก๊งสามหนุ่มพ่อลูกเขาเลยค่ะ
ก็รู้สึกดี มาก ๆ ที่ได้ เป็นส่วนหนึ่งของสามหนุ่มนะคะ ก็อย่าลืมดูนะคะตอนสุดท้ายค่ะรับรองนะคะว่าจะต้องซึ้งแน่นอนค่ะ
รู้สึกใจหายมากเลยค่ะ เหมือนแบบว่าเหมือนเพิร์ทพอเหมือนเราได้ถ่ายตลอดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเรารู้สึกแบบผูกพันไปแล้วด้วยความที่เราก็ใช้เวลาถ่ายมานานมาก พอถึงวันสุดท้ายรู้สึกใจหายหวิวมากเลยค่ะฝากสามหนุ่มสามมุมคูณสองตอนสุดท้ายด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความอบอุ่นจากโมเมนต์ครอบครัวไปเยอะมากๆแน่นอนค่ะ
วันสุดท้ายของสามหนุ่มสามมุมค่ะ ก็ยังมีความทรงจำดีๆ ความประทับใจ อยากให้ไปต่อ
เรามาไกลเท่านี้ก็ดีหรือ
ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ
แม้ซิทคอมสามหนุ่มสามมุมคูณสองจะปิดฉากลงไป แต่เชื่อเลยค่ะว่าสิ่งที่ยังคงเหลือไว้นั่นก็คือมิตรภาพและผลงานดีๆของพวกเขา ที่คอยสร้างรอยยิ้มความสุขให้กับผู้ชมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นห้ามพลาดกับบทสรุปสุดท้ายของสามหนุ่มสามมุมคูณสองวันเสาร์นี้ สิบเอ็ดโมงตรงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ
ถึงสามหนุ่มสามมุมคูณสองนะครับจะจบไปนะครับผมแต่พวกเราทั้งหกคนนะครับก็จะมีผลงานให้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับผม
ก็ฝากติดตามนะครับตอนสุดท้ายไปด้วยกัน นะครับส่งลาสามหนุ่มอย่างเป็นทางการนะครับ ดีใจครับได้เจอทุกคนแล้วก็ ดีใจที่ทุกคนอยู่กับเราจนถึงวันสุดท้ายครับ
มันคือความผูกพัน ซาบซึ้งยิ่งกว่าคำใดสิ่งนี้มันเป็นสิ่งแทนคำทุกถ้
โอ้โห
โอ้ยใจหายแทนเลยอะคือนึกภาพว่าถ้าเราเป็นนักแสดงที่ตลอด
โอ้โห
สอง ปีอะคุณผู้ชมเรามีภารกิจที่จะต้องไปเจอกันทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย
ครับ โอ้ใช่
เพื่อถ่ายทำซิทคอมกันแล้วคือความสนุกก็คือแบบมีทั้งรุ่นพี่ๆอย่างพี่กบพี่แท่งพี่มอสเงี้ยที่มีทั้งแบบอะกวนแกล้งน้องบ้าง
อืม ใช่
พี่แท่งก็จะเป็น feel แบบพี่ชายพี่กบก็จะอบอุ่นนิ่งๆแล้วผสมกับรุ่นลูกอีกอะที่แต่ละคนเจ้าสี่อย่างเงี้ยกวนๆอย่างเงี้ยเห็นไหมแกล้งพี่ชมพู่เมื่อกี้
เออ ขนาดเราถ่ายสกู๊ปเมื่อกี้ยังโผล่เข้ามาเองนะเป็นสไตล์เขาต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ผมกับพี่เดียมีโอกาสไปตะลุยกองเนี่ยบ่อยมาก
ใช่
เราถึงได้รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นหน้าจอกับความสัมพันธ์จริงๆ
ค่ะ
มันใกล้เคียงกันมาก
ถูก
ความอบอุ่นความทะเลของแต่ละคนคือมันเป็นของจริงหมดเลยอะคุณผู้ชม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็เลยใจหายนักแสดงก็ใจหายคุณผู้ชม แต่เอาอย่างนี้บทสรุปสำหรับวันเสาร์ในซิทคอม สามหนุ่ม สามมุมคูณ สอง ครั้งนี้จะเป็นยังไงเรามีตัวอย่างมาให้ดูกันก่อนค่ะ
อืม
พลาดไม่ได้สามหนุ่มสามมุมคูณสองตอนอวสานกับปมปัญหาคาใจสุดท้ายรักอ้ำอึ้งของเฟิร์สกับหนิงเฟิร์สที่สารภาพรักไปแล้ว
ไม่ว่าผลจะเกิดอะไรขึ้น หรือเป็นยังไง ฉันก็ยอมรับมัน
ลุ้นคำตอบจากปากหนิง มาร่วมอำลาเอกทศพีและลูกๆตลอดไปห้ามพลาดสามหนุ่มสามมุมคูณสองตอนอวสานเสาร์นี้ สิบเอ็ดโมงตรง
เฮ้ยไม่ชอบคำว่าอำลาตลอดไปเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิ อันนี้ยังแอบคิดเลยว่าจะมีเซอร์ไพรส์เป็นแบบคูณสามโผล่มาไหม
<laughs> เออ หลานอย่างเงี้ยเหรอคะ
<laughs> รุ่นหลาน
<laughs> ไม่รู้แหละคุณผู้ชมยังไงก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเป็นอันขาดเลยนะโดยเฉพาะใครที่แบบผูกพันแล้วก็ชอบซิทคอมเรื่องนี้มากๆสามหนุ่มสามมุมคูณสองนะคะตอนจบตอนอวสานตอนสุดท้าย
ครับ
วันพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงตรงค่ะ
ผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆ คนละมุมเดียวกันเนี่ยจะกังวานในหัวของคุณผู้ชม
สารพันจะแค่
ยาวๆกันไปเอาให้จบเพลงไปเลยดีกว่า
เออ <laughs> พอแล้วค่ะ
<laughs> หยอกหยอกพรุ่งนี้นะย้ำนะครับ
ค่ะ
สามหนุ่มสามมุมคูณสอง สิบเอ็ดโมงตอนอวสานนะครับ
ใช่แล้วค่ะ